สวัสดีครับ ช่องวิชองรถบ้านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ผมกำลังขับรถปาวานนะครับ accordG เจ็ด นะครับ ปี สองพันสี่ เอาไป ซ่อมเกียร์นะครับ ก็ เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนไปซื้อเนี่ย เจ้าของบอกดีหมดเลย <laughs> นะครับ คือดีหมด แล้วก็ไปซื้อที่ชลบุรีนะครับ มาเจอกันที่ห้างนะครับ เป็น Harbor Mall นะครับดีหมดเลย แล้วก็ไปลองกันตอนนั้นอ่ะ มันไม่เป็นนะครับ ก็ปกติอาการเกียร์พวกเนี้ย ก็ต้องบอกกับสมาชิกไว้ก่อนนะครับ เวลาไปดูรถเนี่ยครับ อาการเกียร์เนี่ยจะไม่ออกตอนเครื่องร้อนนะครับ หรือตอนที่รถ วิ่งแล้วนะครับ ที่ความร้อนมันปกตินะฮะ อาการเกียร์เนี่ยมันมักจะออกตอนช่วงเครื่องเย็นนะครับ แล้วก็ ช่วงที่สตาร์ทครั้งแรกของวันตอนเช้า หรือไม่ช่วงแบบ ใช้รถตั้งแต่เช้ากลับมาจอดแปดโมง อืม แล้วก็ มาสตาร์ททีช่วงบ่ายอย่างเงี้ย อาจจะมีอาการให้ให้ให้เห็นบ้างนะครับ คือเดี๋ยวจะให้ดู ครับ รถที่ผมขับเนี่ยโอเค เป็น Accord นะครับปาวานนะ จี เจ็ด นะอย่างอื่นดีหมดจริงๆครับอย่างอื่นดีหมด นะอันนี้ผมทำช่วงล่างไปแล้วด้วย นะครับ แล้วก็ ไปทำโช้ค นะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ อันนี้ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นี่เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้วิ่งอยู่เกียร์สามนะครับ พอเปลี่ยนไปสี่เนี่ย มีอาการลากรอบยาวเกียร์กระตุก นะครับ แล้วก็อาการตอนเช้านะครับ ใส่เกียร์ D เนี่ยรอสามวิ แล้วพอเข้าปุ๊บเนี่ยโหกระตุกทั้งคันเลยนะตึกนะครับ แต่เกียร์ถอยท่านี้ไม่เป็นไรนะครับ ต้องบอกว่าเกียร์ถอยไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมครับ เราซื้อมาแล้วนี่ใช่ไหมฮะ เราจะไปงงแงงอะไรเขาได้นะครับก็ มันมันจบตั้งแต่ซื้อ ซื้อขายกันแล้วนะครับ เขียนสัญญานะครับจ่ายตังค์ก็คือจบแล้ว แล้วก็ผมเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะขับไป อู่ช่างการนะครับ คือต้อง overhaul นะครับ สรุปแล้วคือต้อง overhaul นะครับ ไอ้ที่ว่าไปใส่น้ำยาน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันมัน ไม่หายนะนะครับ เออโอเค ถ้าเราจะใช้เองเนี่ย ใส่น้ำยาพวกเนี้ย มันก็อาจจะยืดอายุ ของการ overhaul เกียร์ไปได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่ไปได้ นะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเราทำขายเนี่ย คืออย่างนั้นมันก็เหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอดใช่ไหมคือตอนนี้มันอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ อีกสักหมื่นโลอาจจะเปลี่ยนกับลูกค้า นะฮะ ซึ่งผมโดนด่าแน่ นะฮะผมทำอย่างนั้นไป นะครับ แล้วก็คันนี้รถคันนี้เนี่ยจะขายอยู่แสนกว่าบาทนะครับ สิบสี่เก้า นะครับ ก็เดี๋ยว ทีแรกตั้งใจว่าจะขายสิบสี่เก้าอยู่แล้วนะครับ เออคิดว่าเกียร์ดี <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเกียร์ด้วยแล้วก็ขายสิบสี่เก้าเนี่ยแหละครับนะ เดี๋ยวจะถึงอู่ช่างการแล้ว สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ ก็แนะนำอู่ช่างการนะครับ เป็นตัวทางเลือกนะครับโอเวอร์ฮอลเกียร์สำหรับ Accord ปลาวาฬ จี เจ็ด เนี่ย จะอยู่คร่าวๆนะครับ ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เส้นทางเนี่ย ซ้ายมือเมื่อกี้เป็นฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับ ตรงนี้เป็นซอยโรมัน ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นโรงเรียนยอแซฟนะครับ วิ่งตรงไปนะครับ แล้วก็ ยูเทิร์นใต้สะพานโพแก้ว นะครับ กลับรถมา อู่หน้าการเนี่ยนี่เกียร์ไม่เปลี่ยนละเกียร์ไม่เปลี่ยนละ นี่นี่ผมยกคันเร่งแล้วนะ เกียร์ไม่เปลี่ยน เร่งเร่งเพิ่มมัน เนี่ยโหเปลี่ยนกระตุกเลย รู้สึกไหมรู้สึกกองเกิกไหม นะครับยูเทิร์นใต้สะพานปุ๊บร้านเนี่ยจะอยู่ปากทาง ไร่ขิงนะครับ ซอยซอยลงช้างนะครับปากทางไร่ขิงสองนะครับถ้าซอยหนึ่งเนี่ยจะมีเซเว่นกับ เค เอฟ ซี นะครับ นะก็มาปรึกษาได้นะครับนะอู่ช่างการ เอาล่ะเดี๋ยวการโอเวอร์ฮอลคันนี้นะครับก็ จะทำเป็นคอนเทนต์นะครับแล้วก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูคือถ้านักการเขาให้ถ่ายนะเพราะบางอย่างมันก็เป็นความลับนะครับเพราะอู่โอเวอร์ฮอลเกียร์เนี่ยมัน มันจะ ไม่ค่อยเขาเขาไม่ค่อยถ่ายกันนะเพราะว่าบางคนเป็นสูตร หลายๆคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย ทำไมเองไม่ซื้อเกียร์ยกลูกไปเลย นะครับ คือต้องบอกเกียร์ยกลูกเนี่ยเราไม่รู้ประวัติเลยนะครับอาจจะมีแหละ เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นห้า นะครับแต่เขา แต่เขาอาจจะรับประกันนะเจ็ดวันสิบวันแต่พอเรายกมาใส่แล้วมันมีอาการเนี่ย ค่าแรงใครเป็นคนจ่ายเราเป็นคนจ่ายใช่ไหม ค่าแรงเนี่ยต้องมี สามสี่พัน แล้วนะยกเกียร์ เค ยี่สิบสี่ เนี่ย นะครับ แต่จะของเหลวอีกใช่ไหม ก็เลยพอคิดว่าโอเวอร์ฮอลเนี่ยมันน่าจะจบกว่านะครับอย่างน้อยก็โอ้ย ใช้ได้ยาวเลยแหละครับถ้าเรา มา ไม่รีบเข้าเกียร์หรือว่าแบบคือการการการ การที่จะ save เกียร์ให้มันอยู่กับเรานานๆนะฮะอย่างเช่นไปเจอทางลาดชันเนี่ย เราไม่ควรใส่ P นะครับแล้วก็ปล่อยรถให้มันกึกนิดนึงนะฮะเราควรต้องดึงเบรกมือก่อนทุกครั้งนะครับให้มันอยู่นิดนึงก่อนนะฮะ อ่านี่อันนี้คือ อันนี้คือ แนวทางนะครับในการเอ่อที่จะยืดอายุของเขานะครับของเกียร์แล้วก็เวลาติดไฟแดงเนี่ยพยายามจะไปใส่ P มากนะครับเราเห็นเนี่ยสี่สิบวิเนี่ยเราก็ดึงดันไปแค่ N พอนะครับแล้วก็ดึงเบรกมือไว้การรถไหลนิดนึงนะครับก็โอเคพูดเยอะแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศที่อู่ช่างการนะครับเดี๋ยวไปคุยก่อนเนาะแล้วก็จะให้ดูรถคันนี้เบื้องต้นด้วยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับก็ โอ้ฮอเกียร์ใหม่นะครับของเหลวเปลี่ยนมาหมดเลย นะครับอันนี้มีจอ Android นะครับล้อแม็กสิบแปดนะครับยางใหม่ นะครับช่วงล่าง งิบกิบเลยนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับจัดได้หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับก็ดาวประมาณหมื่นแปดนะครับ ถ้าติดเครดิตก็ ต้องดาวประมาณห้าหมื่น นะครับแต่ว่าก็ผ่อนน้อยนะถ้าดาวห้าหมื่นผ่อนน้อยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปโอเวอร์ฮอลเกียร์ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับ อู่นาการกัน เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่อู่ช่างการนะครับ ก็ เดี๋ยวฮอเกียร์เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นก่อนนิดนึงนะฮะ แม็กสิบแปดนะครับยางอพอลโลนะครับ ภายในก็สวยสะอาดดีนะครับ ช้อนชอบเลย นะครับก็มีความหรูหรานะฮะ ภายใน สวยนะครับเป็นหนังแท้นะฮะ ครับมีจอแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องถอยนี่ก็กล้องถอยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Android ที วี นะครับ นะฮะก็ นี่ก็เป็นสวิตช์แก๊สนะครับผม ก็คร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยว เรื่องการโอเวอร์ฮอลเกียร์เนี่ยน่าจะจ่ายประมาณ สองหมื่น นะครับแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่าขายแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยแล้วก็เกียร์โอเวอร์ฮอลแล้วเนี่ย ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนครับนะครับแล้วก็รถคันนี้เดิมด้วยนะครับเป็นไฟหน้าเอ่อโปรเจคเตอร์นะครับนะเป็นโคมแต่งนะครับ ตัดหมอกติดหมดเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะติดฟิล์มด้วยนะครับมาดูเนื้อฟิล์มนะครับเนื้อฟิล์มในหมดสภาพแล้วมองจากภายนอกเนี่ยมันจะมีประหลอดอยู่ นะครับแต่มองจากภายในเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ เนี่ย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 หมดสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้ผมก็จะทำเพิ่มเติมนะครับ นะ ก็เดี๋ยวรอไปสรุปก่อนนะครับว่าว่า เสร็จวันไหนนะก็จะประมาณน่าจะว่าถ้า ไม่เกินอาทิตย์หรอกครับเพราะตอนนี้งานนักการเขาเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องฝากไว้เท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวใครที่มีปัญหาเรื่องเกียร์ก็โทรปรึกษาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อนักการให้นะครับผมครับ